ทุกคนครับและแล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่เราต้องจากลากันมีครกมันก็มีสากมีฝรั่งก็ต้องมีมะม่วงเพราะวันนี้เป็นวันที่เจ้ามิวและเจ้าเชอแตมจะได้ฝึกงานที่นี่เป็นวันสุดท้ายไหนๆวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วผมจึงอยากจะมาสร้างความทรงจำความประทับใจให้กับน้องๆเพื่อตอบแทนที่เจ้าเด็กตัวแสบทั้งสองช่วยงานผมอย่างเต็มที่เดี๋ยวมาดูกันว่าการจากลาในครั้งนี้มันจะทำให้น้องๆซึ้งจนน้ำตาไหลเป็นสายน้ำเลยหรือเปล่าแต่ก่อนจะจากกันพี่อยากจะบอกน้องๆให้ได้รู้ว่าน้องเชอแตมน้องมิวครับไม่ว่าเราจะอยู่ห่างกันเพียง 1.4 ไมล์หรือเราจะอยู่ห่างกันคนละซีกโลกพวกเราก็จะอยู่ด้วยกันเพราะพวกเราคือครอบครัว ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงเป็นคลิปที่ผมไม่ค่อยอยากถ่ายเลยครับผมทุกคน โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆนะครับอาจจะแบบไม่ได้มาทำคอนเทนต์อะไรนะครับเนื่องจากวันนี้เนี่ยจะเป็นวันเกือบสุดท้ายและที่เด็กฝึกงาน2คนนี้นะครับน้องเจแตมกับน้องมิวเนี่ยจะมาทำงานกับเราก็คือวันนี้ไม่ใช่วันสุดท้ายแต่พรุ่งเนี่ยจะเป็นวันสุดท้ายจริงๆเนี่ยพี่อยากทำคลิปพรุ่งนี้แต่ว่าพอดีพรุ่งนี้พี่ติดงาน
ใช่ อ๋อ
ก็เลยมาทำวันนี้แทน
อ๋อ
แล้วก็จริงๆเนี่ยพี่จะมีธรรมเนียมอย่างหนึ่งเว้ยเราจะมีการแบบเลี้ยงข้าว
ข้าวใช่
ใช่ไหมอย่างต้นคลิปนะครับใครที่ยังไม่เคยดูก็คือไปดูได้นะครับตอนอะไรนะกินตามเด็กฝึกงานใหม่คลิปนั้นนะเป็นเด็กฝึกงานพวกเนี้ยเขาเพิ่งมาทำวันแรกแล้วก็ที่เนี้ยถ้าเกิดจบอะพี่อะจะตามใจ1วันก็คือถ้าอยากไปไหนอะพี่พาไปหมดเลยอยากเล่นอะไรได้หมดแต่เนื่องจากช่วงเนี้ยตารางงานเราแน่นมันเลยทำให้พี่เนี่ยไม่มีเวลาในการแบบพาเราไปข้างนอกข้างนู่นที่นั่นอะไรเงี้ยเลยไม่มีเวลานะครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้พี่เลี้ยงข้าวแทนแล้วกัน
อ่า อ่า
คือต้องบอกก่อนว่าที่เนี่ยแทบจะทุกคนเนี่ยเขาชอบกินหมูกระทะก็เดี๋ยววันเนี้ยพี่จะเลี้ยงหมูกระทะพวกเรา แต่ว่าไอหมูกระทะที่จะเลี้ยงครั้งเนี่ยเป็นหมูกระทะที่ค่อนข้างพิเศษเพราะว่ามันเป็นหมูกระทะที่ขึ้นชื่อว่าอร่อยติดท็อป3ของกรุงเทพ
ทำไมอ่ะ โอ้
จริงเนี่ยมันมี3ร้านใช่ไหมพี่เคยถ่ายไปแล้ว2ร้านแต่อีกร้านนึงอ่ะพี่ยังไม่เคยถ่ายก็เลยถือโอกาสแบบลองสั่งให้พวกเรากินได้เลย
อ่ะ วันนี้เลยโอ้เปิดประสบ
แล้วหลังจากนั้นเราก็แบบจะนั่งคุยกันว่าแบ้บมาทำที่นี่เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแต่ก่อนที่จะเริ่มกินหมูกระทะกันในครั้งนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วพี่แบบมีงานให้พวกเราทำแล้วกัน
ได
มีงาน
มีงานด้วยวันนี้
มีงานด้วยวันนี้
ถือว่าเป็นงานสุดท้าย
สุดท้ายก็มีงาน ได้ได้
โอเคได้
นั่นคือการ จุดเตาหมูกระทะ
ฮะ
ถ้าคุณมาทำงานที่นี่คุณต้องจุดเตาหมูกระทะเป็นอย่างน้อยอ่ะคุณเอาไปพูดต่อได้ว่าแบบเฮ้ยฝึกงานจากที่อนันต์เป็ดเสร็จหนูจุดเตาหมูกระทะเป็นนะอะไรเงี้ยอ่ะเตามาเลยเนาะ
จุดเตาหมูกระทะเป็น โอ้โห
โอ้โหของพร้อมมาก
โอ้ มีเตรียมมาด้วยอ่ะโอ้โหมีทาน
ใช่เอาพร้อมเลย ซึ่งบอกก่อนว่าจริงๆเนี่ยการจุดเตาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างใช้เทคนิคนิดนึงแต่ว่ามันจะมีเครื่องทุ่นแรงมันคือเชื้อเพลิงปกติเราใช้เชื้อเพลิงเพื่อแบบประหยัดเวลาแต่ครั้งนี้เราไม่มีเชื้อเพลิงจุดกันเอง
อ่ะ อ่า อ้าว อ้าวทำไงอ่ะพี่ไปสอนปะ ไม่ทำเองเลยเหรอ
หน้ากูมันอีกแล้ว ใช้มือครับคุณต้องใช้มือครับการจุดเตาหมูกระทะคุณต้องใช้มือครับนี่คือสิ่งที่คุณต้องทำให้ได้ก่อนจบจากที่นี่ไปเพราะเด็กสองคนนี้ตอนมาเนี่ยยังไม่เคยจุดเตาถ่านเพราะว่าเรามีเตาไฟฟ้าแล้ว
ไม่เคย ใช่ทำแต่ไฟฟ้า
ใช่หลังๆเราใช้เตาไฟฟ้าก็คือถ้ามีเชื้อเพลิงอ่ะก็จุดแล้วก็ใส่ปุ๊บแล้วก็รอแต่ที่เราไม่มีไม่ต้อง เดี๋ยวพี่มีถ่ายงานต่อ อาจจะบอกเครื่องทุนแรงแป๊บนึงพี่เตรียมให้
โอเค
Few moments later.
รอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเอาของให้น้องคนนั้นเตรียมของก่อนเอ้ยมันแต่งตัว
ได้เลย ไม่ได้นัด
ไม่ได้นัด
เหมือนรู้ว่ากูจะถ่ายคลิปสุดท้าย
เราไม่ได้นัดแบบไม่ได้นัด
ไม่ได้นัดแบบ
เหมือนรู้ว่าจะถ่ายคลิปสุดท้าย
เลย
มีอะไรก็ใส่เลย
จริงๆว่ะ แต่อย่างที่บอกครับทุกคนนี่คือจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ได้เห็นน้องเขาหลังจากนี้บางทีมันมีคลิปที่ถ่ายก่อนหน้านี้ไงแต่ลงทีหลัง
ใช่อ๋อลงทีหลัง
อยากให้รู้ไว้ถ้าเกิดเราลงคลิปนี้แล้วเนี่ย
ก็คือไม่อยู่แล้ว
แสดงว่าน้องเขาไม่อยู่แล้วครับ
ไม่อยู่แล้วกลับไปเรียนแล้วครับ
ไม่ค่อยอยากรับเด็กฝึกงานเลย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
รับมันพี่ไม่ชอบการจากลาว่ะ
จริงเหรอ
หรอ
มันแบบมันดูแบบเศร้าอ่ะ
หรอหนูกลับมาใหม่พี่
จับมาอีกเหรอ
แล้วกลับมาฝึกใหม่อีกรอบนึง
พี่ฝึกอีกเหรอ
ไม่ต้องจากลา
นี่อย่างแรกใช้นี่ครับทุกคนให้ดูนี่นะครับอันนี้เนี่ยก็คือน้ำมันพืชทั่วไปการจุดเตาเนี่ยถ้าเกิดแบบคนปกติทั่วไปไม่เป็นปุ๊บก็คงเอากระดาษมาแล้วก็ใส่นี่เดี๋ยวสอนดูไว้ใส่อย่างนี้ปั๊บแล้วก็จุดอ้าวไอ้นี่คือคนทั่วไป
เออไม่ได้
คนที่ไม่รู้ภาษานี่คือไอแนนสมัยก่อนที่แบบ
ไม่ใช่หรอไม่ไหน ไม่ใช่
เข้าไปน้องพี่จะใช้แบบ take time กันเด็กฝึกงานวันสุดท้าย อันนี้ก็คือแบบยังไม่ค่อยรู้ภาษาจะจุดอย่างนี้หมดแล้ว
อ่าเออไม่ติดว่ะ
โอ้ไม่ติดด้วย
หมดแล้วดับแล้ว
ดับแหละ
ไม่ติดนะครับทุกคน advance หน่อยนี่คือสูตรที่พี่คิดค้นมาจากการกินหมูกระทะมาเป็นเวลา4 ปีเอากระดาษทิชชู่นะชุบน้ำมันครับ
เฮ้ยเหมือนหนูเคยทำเลยแบบเนี้ย
นวัตกรรมใหม่
ไม่เคยครับอันนี้ไม่มีอันนี้สูตรที่พี่คิดเองครับ
แต่หนูเคยทำเคยทำเหรอ
นี่นะครับเอากระดาษมานะครับ
เออ
แล้วก็ใส่ไปเลยครับ
โอ้
อย่างนี้เลยแล้วก็จุด
สถานอะไรอ่ะเอ้ย เอ้ย
นี่นะครับแล้วก็จุดอย่างนี้นะครับมันจะไม่ช้าเพราะน้ำมันจะไปทำปฏิกิริยา H2O เคยเรียนว่าวิทยาศาสตร์ H2O คือการเกิดจากการเอาสสารน้ำกับอากาศออกซิเจนรวมกันมันคือ H2O แล้วจะเกิดเป็นปฏิกิริยาไฟ P2H H2O O2V square root 2นี่ครับเห็นไหมมันไม่ช้านี่แล้วก็รอสุดท้ายกูก็ทำให้
อ่า
อ่ะโอเคครับก็ต้องง่ายๆแค่นี้นะครับอ่ะก็เดี๋ยวให้น้องๆทำไป กูว่าแล้วสุดท้ายกูก็โดนอ่ะหลังจากนี้ก็คือทำเหมือนเดิม
ก็ลองเปลี่ยน
นี่คืออุปสรรคในการทำ
โอเค
มันเป็นเรื่องปกตินะครับเอาลุกก่อนเลย
โอเคเดี๋ยวทำต่อ
อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวให้น้องๆเขาทำการจุดตรงจุดเตาไปนะครับก็จุดจริงเดี๋ยวตั้งทำแลบเลยเดี๋ยวให้ดูว่าต้องจุดจริงนะครับอ่ะก็เดี๋ยวให้น้องๆจุดเตาแล้วก็เดี๋ยวรอหมูกระทะที่เขาบอกว่าแบบอร่อยท็อป3ของกรุงเทพนะครับก็เดี๋ยวรอเดี๋ยวไปดูว่าน้องหมูกระทะเป็นไงโอเคจุดเลย
ได้ หิวข้าวแล้ว
โอเคครับทุกคนและตอนนี้นะครับเตาพร้อมถ่านพร้อมของมาส่งเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวกินแล้วบอกเลยนะว่าแบบอร่อยจริงหรือเปล่าทำไมแบบเฮ้ยคนในเน็ตเขาถึงบอกว่าแบบเป็นแบบหมูกระทะที่แบบติดอันดับ1 ใน 3ของกรุงเทพมันอร่อยขนาดไหนอะไรยังไงเอาลอง
เอามือมาเป่าทำไมวะ มันเป็นมาก
ฮะ อร่อย
อาจจะต้องรอ
อร่อยหรือคืออร่อย
เออมันต้องมีหมูด้วยอ่ะ
ต้องรอหมู
อร่อยคืออร่อยไม่มีคำว่าอร่อยดี
แต่มันไม่ใช่น้ำซุปแบบจืดๆอ่ะมันมีรสชาติตั้งแต่เราไม่ได้ใส่อะไรเลยอ่ะ
อืมใช่
คานอ โอเค
ใช่ มัน
อ้าวทำไมมานั่งที่มือแล้วอ่ะ
เอา แหมตอนกูยังไม่ทำอะไรไม่มาเลยพี่ก็หันดูตอนนี้เลย ตอนนี้ทุกคนรอกินอ่ะ
หิวอ่ะ
เดี๋ยวลองชิมน้ำจิ้มครับทุกคนน้ำจิ้มมีแบบเดียวนะครับทุกคนนี่ให้ดูน้ำจิ้มเขาบอกว่าที่เด็ดร้านนี้คือน้ำจิ้มเขาบอกว่ากินแล้วบินได้
เราวินได้
ลองอาเทจัดการเลยครับหมดเนี่ยประมาณ 1,700 บาทนะครับนี่ถือว่าเยอะแล้วทุกคนดูก็คือเราสั่งมา 1,700 แต่ว่าถ้าเราสั่งแค่ชุดเดียวอ่ะชุดเนี่ย500 บาทเนี่ยครับทุกคนดู500ได้แบบนี้นะครับได้มาอ๋อเราได้มา3ชุด
สามชุดเลย
คือเราสั่งมา3ชุดนะครับก็คือสั่งเผื่อแบบคนอื่นด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองชิมกันก่อนลองชิมจิ้มเลยครับ
อืมแซ่บ
อืมแซ่บแซ่บอร่อย
น้ำจิ้มแบบน้ำจิ้ม feel ออกแซ่บๆไม่ได้ feel แบบน้ำจิ้มสุกี้ขนาดนั้นครับทุกคน
ใช่ใช่มันแซ่บแซ่บ
feel แบบแซ่บๆไม่ใช่แจ่ว
แจ่ววะ ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นน้ำจิ้มที่แบบรสชาติจัดจ้านถ้าใครชอบแบบจัดจ้านอะไรเงี้ยแนะนำนะครับแล้วเป็นไงบ้างทำงานที่นี่มาได้อะไรจากที่นี่บ้างไหมนอกจากได้กินอ่ะ นอกจากได้กินอ่ะได้อะไรบ้างไหม
ได้ประสบการณ์เลยพี่เวท
ได้ประสบการณ์เหรอ
ได้
ดีไหม
ด
พอีใจไหมพอใจกับ
พอใจมาก
น้ำหนักขึ้นเท่าไหร่2 เดือนอ่ะ
3 โล
สองลูก
เออพอกันเออ
คือกินเยอะจริง
ออกกำลังกาย
กินเยอะมากกินเยอะมากอ๋อก็คือพอใจมีความสุข
เออ พอใจมีความสุข
แล้วมีอะไรไหมครับมีอะไรแบบที่เด็ดจากที่นี่อีกไหม
รู้สึกว่าแบบเอาพูดตรงๆคือทำงานแบบ feel ครอบครัวจริงๆอ่ะแบบ
ทำไมเป็นไงเคยทำที่อื่นเหรอ
ทุกคน ไม่เคย
อ้าวแล้วรู้ได้ไงว่าที่อื่น
ไม่แต่แบบรู้สึกว่าแบบอยู่ด้วยแล้วมันสบายใจอ่ะมันรู้สึกว่าเหมือนเรา
เอาแล้วเคยทำที่อื่นเหรอที่อื่นก็สบายใจก็ได้
ไม่กับเรา
เพิ่งที่แรกแล้วมาตัดสินว่าที่อื่นไม่ครอบครัวได้ไง
ไม่ใช่ ยังไม่ได้พูดว่าที่อื่นเป็นครอบครัวแต่หมายถึงว่าความรู้สึกที่เรามาอยู่อ่ะก็
โอเค
อืมอืมใช่
รู้สึกว่าแบบเออที่เนี้ยมันเป็นครอบครัวมันแบบว่าสนิทกันทุกคนแบบอยู่ประมาณเดือนนึงเนี้ยเราก็เริ่มเข้ากับเขาได้เริ่มแบบ
ใช
ก็ต้องเข้าดี
่
อย่างเงี้ย
พาไปเที่ยวแค่นี้พาไปแล้วอะไรไม่ได้คำนะ
แหละแหละแหละ
แล้วมิวอ่ะ
ความรู้สึกที่นี่ใช่ไหมรู้สึกว่าแบบพอมาอยู่เบื้องหลังอะแต่ละคลิปที่พี่เป็ดทำอะคือตั้งใจจริงๆแล้วก็นึกถึงคนดูเป็นอันดับแรกจริง
อืม พ่อ
ไหนนี่มันพูดดี
ๆเอ้ยอันนี้พูดจริงนะแบบพอมาอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเออแบบ
ว่าไปน้อง
รู้สึกไม่ผิดหวังเลยที่เคยเป็น FC พี่เป็ดอะ
ใช่
เด็กมันพูดดีแล้วแบบอยากรู้แบบความรู้สึกว่าแบบตั้งแต่วันแรกอะจนถึงวันเนี้ย
วันแรกที่เข้ามาแบบเราทำอะไรไม่เป็นอะยังแบบว่าพอเขาพี่เขาเรียกไปทำนู่นนี่แล้วแบบต้องทำอะไรวะแบบยังเออแบบห้องหลังปุ๊บพอเรามีประสบการณ์ใช่ปะมันก็แบบอันนี้ได้แล้วเริ่มลงตัวเริ่มแบบคิดอันนี้ถูก
ใช่ เออใช่ ใช่ แล้ววันแรกอะก็แบบเก่งๆอยู่เก่งๆอยู่
แล้วแบบมีอะไรที่แบบไม่ดีไหมรู้สึกแบบไม่ดีกับที่เนี้ยอาจจะเป็นแบบเราทำงานพลาดหรืออะไรก็ได้เรื่องอะไรก็ได้คือที่เนี้ยแต่พี่อ่ะพี่โอเคคือพูดไงดีอ่ะแบบเหมือนมาแรกๆอ่ะพี่ก็ไม่ได้กะให้เรามาทำงานหรอกอยากให้มาทำความรู้จักกันก่อนแต่ถ้าสำหรับที่อื่นเนี่ยอาจจะต้องแบบเข้าไปหา
ถ้าพูดจากใจอะ
อ๋
พี่ๆเขา
อืม
เพื่อได้แบบเฮ้ยมีอะไรช่วยไหมคะคือแต่ที่ไม่เหมือนกันไงอันนี้เราก็ต้องแบบดูด้วยว่าที่นั้นเป็นยังไงเข้มหรือ
อ
อืม
เปล่าอะไรเงี้ยพี่ชิวๆมาเลยสบายอย่างที่บอกแรกๆก็อาจจะแบบมีเรื่องปรับตัวกันระยะหนึ่งนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ดีเอาผ่านไปแบบพอได้อะไรเงี้ยก็ดีอะไรเงี้ยโดยเฉพาะสำหรับเชอแตมเนี่ยเป็นคนที่คิดเก่งครีเอทีฟมีความเป็นยูทูบเบอร์
รอบปรับ เออ
คือคิดแล้วแบบไม่ <laughs> ต้องยิ้มไม่ต้องยิ้ม ที่พี่ชอบสุดก็คือเราคิดเก่งคอนเทนต์แต่ละอย่างมีหลายอันที่จะทำคิด
โอ้ หนูเป็นคนคิด
เปลี่ยนคาเฟ่นู่นนี่นั่นจับมาอะไรเงี้ยคิดเก่งส่วนข้อเสียเนี่ยกินเยอะไปหน่อย
อืม
นี่คือเสีย
อ้าวก็เนี่ย
กินทุกชั่วโมงแต่น้องสองคนดีอย่างหนึ่งเข้างานไวเข้างานตรงเวลาแบบไม่ได้ขี้เกียจอะไรเงี้ยนะครับเลิกงานก็คือไม่ได้เลิกแบบก่อนเร็วอะไรเงี้ยอาจจะมีบางครั้งไปหาแฟนขอเล่นรวมกันได้แบบเข้าใจว่าเป็นชีวิตวัยรุ่นส่วนมิ้วเนี่ยเป็นคนที่เอางานเป็นคนลุยๆแบบทำทุกอย่างแล้วก็เป็นคนพี่เห็นแบบความเป็นคนที่แบบมีความเขาเรียกว่าแบบใจสู้มาก
อืม โอ้
คืออันนี้จริงๆ
ย
คือเป็นคนที่แบบใจน้องแบบสู้อ่ะเป็นนักสู้อ่ะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า <laughs> ไม่คือจริงๆอ่ะของมิวเนี่ยจะเรื่องหนักกว่าเชแตมของเชแตมไม่ค่อยมีเรื่องอะไรที่ทำให้ผมต้องคิดเยอะแต่มิวเนี่ยมาถึงเนี่ยมันมีดราม่าคือเรื่องมันมีอยู่ว่าพอเราเข้ามาทำงานแรกๆใช่ไหมแล้วผมก็โอเคต้อนรับน้องด้วยการแบบ
โอ้ ย
ถ่ายคลิป
พาไปกินถ่ายคลิปนู่นนั่นตามใจน้องเขาอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยหลังจากคลิปนั้นออกไปเนี่ยมันก็มีคนคอมเมนต์ที่แบบอาจไม่ดีค่อนข้างเยอะนะครับแบบเอาง่ายๆคอมเมนต์ไม่ดีแบบเอ้ยเนี่ยชอบน้องเชอแตมแต่แบบทำไมมิวดูยิ้ม
อืม
fake จังนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมจะบอกให้ทุกคนคือพูดไงดีอ่ะ
วันนั้นมันเก่ง
คืออยากจะให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าแบบบอกว่าไงดีแบบจะบอกว่าแหมอยากคอมเมนต์อย่างนั้นก็ไม่ได้คือมันก็ดีแหละที่ทุกคนแบบคอมเมนต์
เพราะมันเพิ่งเป็นวันแรกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แบบแนะนำนะครับแต่ว่าอยากให้แบบเข้าใจน้องนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องเข้าใจกันด้วยว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่วันแรกปะ
วันแรกเลยวันแรก
ใช่วันแรก
วันแรกเลยใช่
เลยพี่เป็ดวันแรก
เลยใช่
ไหมเป็นวันแรกของการทำงานเลยคือวันแรกปุ๊บผมก็พาน้องถ่ายคลิปเลยแบบละลาย
ที่มา
ใช่
พฤติกรรมอะไรเงี้ยนะครับแล้วมันเก่งอ่ะ
ใช่
เขา
น้องเขา
เก่งมาก
ไม่เคยอยู่หน้ากล้องไม่
ใช
น้อง
เคยทำอะ
่
ใช่น้องเขาเลยจะแบบพูดไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยก็เลยแบบพอไม่ทำอะไรก็ต้องยิ้ม
ไร
อะไรเงี้ยแล้วคนก็คอมเมนต์ด่าน้องเขาไปอุ้ยทำไมคนนี้ยิ้มทั้งวันเลยแบบแล้วแบบน้องเขาก็เครียดแบบร้องไห้อ่ะ
ใช่ร้องไห้
จำได้เลยร้องไห้ร้านเหล้าท่าช้างเชียงใหม่แล้วผมก็ไปแบบต้องไปปลอบอ่ะ
ตกใจอะตกใจทุกคนเลย
ตกใจทุกคนดูว่าหัวทิ้งร้องไห้แล้วผมแบบ
ใช่
โอ้ย
ทุกคนก็จำได้ว่าคนไปปลอบมีผมมีไอแนน
แม่ ใช่มีพี่แนนทูพี่เต้ยด้วยพี่เต้ย
มีใครวะ เต้ยได้ปะ ก็คือผมก็ปลอบน้องเขาแหละก็คือแบบมันเป็นเรื่องที่พูดยากแล้วก็ตอนแรกอะผมคิดว่าแบบน้องเขาเนี่ยจะแบบใจไม่สู้แล้วเอาจริงถ้าเป็นผมนะแบบสมมติผมลองจินตนาการตัวเองอะว่าผมเป็นน้องเขาแล้วแบบมาทำงานแล้วแบบเนี้ยเป็นผมไม่กล้าถ่ายนะแบบไม่กล้าแบบออกมาเล่นกล้องอะไรเงี้ยแบบไม่กล้าแต่ว่าหลังจากเรื่องนั้นน่ะน้องเขาก็แบบยังสู้ต่อคือก็ยังแบบยังถ่ายอ่ะแล้วก็แบบเต็มที่กับการถ่ายงานให้แบบมันสนุกสนานอะไรเงี้ยไม่ได้แบบเก็บมาคิดผมเลยคิดว่าน้องเขาเป็นคนที่เก่งมากเป็นคนที่แบบ
อืม อืม ขอบคุณค่ะ
มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงอ่ะใช่ไหม
ใช่ก็ส่วนหนึ่งอ่ะเป็นเพราะว่าทุกคนอ่ะ support ดีด้วยแล้วก็แบบ
ใช่เพราะว่า
ว่าไป
คนรอบข้างอ่ะดีเอาอย่างงี้ถ้าเกิดว่าสมมติเราเจอแบบอะไรแบบคอมเมนต์แบบ
ว่าไป
ตักเตือนเราอย่างงี้ใช่ไหมแล้วแบบเรายังเจอคนแบบบอกว่าเอ้ยก็ออกเลยอะไรอย่างเงี้ยออกเลยไม่ต้องทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบบเศร้าแต่แบบ
ว่าไปน้อง ว่าไป
อันเนี้ยทุกคนแบบดีไงแบบมาปลอบมาบอกว่าเฮ้ยเขาพี่ก็เคยเจอนู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ
support
ว่าไป
ไม่เอาละพูดละ
ไอแนนยังเคยเจอไอแนนบอกว่าเป็น
ทุกคนละมั้ง
ไอแนนบอกว่าเป็นเมียน้อยพี่
เออหนูเคยอ่านเจออ่าน
ใช่ เราโชคดีนะที่ยังไม่โดนว่าเป็นกิ๊กพี่อะ
เออ พี่แนนอะโดนทุกอย่างเลยทั้งพี่เบฟอย่างเดียว
เกือบแล้วนะเรายังโชคดีนะอ่ะนั่นแหละก็เป็นอันนี้ก็เป็นแบบข้อดีของน้องมิวแล้วกันนะครับส่วนข้อเสียของมิวเนี่ย อย่าบอกว่ามีเดี๋ยวเชื่อแต่แม่งน้อยใจอีกทำไมกูมีข้อเสีย
ไม่มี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 ข้อเสีย
ของหนูข้อเสียคือกินเยอะ
กินเยอะกินเยอะกินเยอะ
ไม่ได้เลยพี่
ข้อเสียของมิวเหรอไอ้ยังไม่เจอนะ
อู้
พี่ยังไม่เจอนะ เพราะอันนี้ผมบอกก่อนว่าผมอะให้คำแนะนำน้องเขาในฐานะเด็กฝึกงานไม่ใช่พนักงานประจำก็คือในฐานะเด็กฝึกงานอะทั้งสองคนก็คือทำได้แบบอาจจะแบบไม่ได้ดีแบบ
เออ
perfect แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ดีแต่ไปที่อื่นก็อีกเรื่องนึงนะไม่ใช่แบบไปทำที่นี่มาแล้วแบบเขาบอกเฮ้ยเราทำอย่างเงี้ยอ๋อหนูไปฝึกที่บริษัทพี่เป็ดอนันต์เป็ดเขาทำอย่างนี้อย่าไปอ้างที่มั่วซั่วนะไม่ได้นะแต่ละที่วัฒนธรรมต่างกันนะเข้าใจนะมีอะไรอยากพูดอีกไหมอ๋อสุดท้ายมีอะไรอยากพูดกับพี่ไหม
จะบอกว่าพี่เป็ดอะเป็นคนแบบใจดีมากเออ
ใช่
กูลอยแล้วอ่ะ
เฮ้ย เขา
วี
อยากให้คนดูรู้จริงๆว่าแบบพี่เป็ดดีจริงๆใช
เออใจดีพี่เป็ดใจดี่มาก
อยากให้ทุกคนแบบคอย support พี่เป็ดต่อไป
โอ้ยขอบคุณมากครับ
ใช
เรื่อยๆ
ขอบคุณครับขอบคุณมากข่อบคุณมากพูดดีพูดดีแล้วโตขึ้นอยากเป็นอะไร
ก็ยูทูบเบอร์ก็เคยมีความฝันอยากเป็นเหมือนกันใช่เคยอยากเป็นนิดนึงแบบใส่กินใส่เที่ยวใส่อะไรอย่างเงี้ยแบบไปข้างนอกอยู่ในบ้านแต่สมัยเด็กๆอ่ะที่เคยอยากเป็น
อยากเป็นยูทูบเบอร์เหรอ สายกินเหรอ
beauty blogger
เอ อ
ใช่แต่พอแบบใช่แต่พอโตมาแล้วแบบแต่งหน้าไม่ใช่สิ่งที่เราชอบขนาดนั้นอ่ะ
แต่งหน้า
เออเออ
ชอบกินมากกว่า
ใช่
เออใช่
ใช่แหละ
<laughs> ใช่แหละ
ใช่แหละ
ใช่
อะไรมิวอ่ะ
การันตีหนูว่าเคยอยากเป็นแอร์โฮสเตสนะ
เอ้ยเป็นสูตรเอ้ยลองได้นะ
นี่ได้นะหุ่นสวย
หรอหรอเ
ทรงได้นะ
หุ่นได้หมดเลย
ออนั่นแหละแล้วก็
แอร์ต้องภาษาอังกฤษนะ
อืมใช่
แอร์สีเหลือง
yellow
โอเฉียบ
<laughs> แต่ว่าก็ยังดูก่อนว่าแบบเผื่อจบแล้วก็เผื่อทำ thesis แล้วไปต่อยอดได้หรือแบบอะไรอย่างนี้เออ
กราฟิกใช่ไหม
อาจจะไม่ชอบกราฟิกไง
ก็ทำได้แต่ว่าก็อาจจะทำเป็นควบคู่เออแต่ก็ไม่ได้อยากทำขนาดนั้น
แต่ก็ไม่อยากทำ อ่ะโอเคโอเคเอ้ยเดี๋ยวเอาพักกินกันไหมเข้าไปคุยพี่ๆเขาหน่อยฟังของพี่แล้วต่อไปไปฟังแบบความรู้สึกของพี่ๆข้างในมั่งว่าแบบคนอื่นคิดยังไงเอาขอก่อนเดี๋ยวมานี่
ได้เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน เอาหมูออกเอาหมูออกมันไหม้
เอาไปเข้าไปข้างในกัน
ชึบชึบ
โอเคครับทุกคนและตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับหัวหน้าเด็กฝึกงานอันดับหนึ่งนะครับผมทุกคนไอแนนครับ ก็คือผมได้แต่งตั้งแนนให้เป็นคนแบบเอาง่ายทำงานกับน้องๆก็คือให้คำสั่งน้องๆแล้วน้องก็ทำงานมาให้แนนแล้วแนนค่อยมาให้แบบเต้ยกับผมอีกทีนึงจำได้ไหมที่พี่บอกตอนแรกว่าเราแบบมาถึงไม่ทำอะไรนอนเล่นอะไรเงี้ยคนที่โดนดุคือใครรู้ป่ะนี่ ผมไม่ดูไอ้แนนผมก็บอกไอ้แนนไอ้น้องมาแล้วแบบน้องเก่งอยู่ทำไมไม่เป็นนี่น้องอะสอนน้องไงดิมึงจำได้ในวันที่มึงมาตอนแรกอะแบบใครเข้าหามึงมั่งอะไรเงี้ยแบบไปสอนน้องหน่อยทำอะไรมั่งให้น้องไปทำงานอะไรเงี้ยจำไหม
โดนด่าเยอะสุด
อย่าเรียกว่าด่าเขาเรียกว่าแนะนำให้ไปทำพี่เคยด่าอะไรน้องวะ
แนะนำ ใช่ ไม่เคย
เอามือมา
ไอ้
เอามือมา
โดนแล้ว
เอามือมาเอามือมาเอาโอเคอ่ะก็คือวันเนี้ยเป็นคลิปไลฟ์ของน้องเขาแล้วอยาก ไม่พี่อยากให้แนนแบบบอกความรู้สึกหน่อย
อ๋อ
ตั้งแต่ จากวันแรกจนถึงวันนี้น้องเขาแบบเป็นยังไงมั่ง
ก็แบบช่วงแรกอ่ะน้องอาจจะแบบยังไม่รู้ว่าแบบจะต้องทำอะไรบ้าง
ก็มึงไม่บอกน้องอ่ะ
มันผิดที่หนูด้วย อย่าเพิ่งขัดดิ ไม่คือแบบหนูอ่ะก็ยังไม่ค่อยรู้ว่าการมาเป็นหัวหน้าเด็กฝึกงานจะต้องทำอะไรบ้าง
เพราะต้องบอกก่อนเพราะไอ้แนนอ่ะตอนแรกเป็นเด็กฝึกงานแล้วก็คือมาทำเลยคือไม่เคยมีประสบการณ์ไปทำที่อื่นเลยเงี้ย
ใช่ ช่วงแรกก็ยังไม่รู้ว่าแบบจะต้องให้น้องทำอะไรบ้างแต่โอเคพอพี่เป็ดบอกมาเราก็แบบเริ่มให้น้องอ่ะแบบหาของนะหรือว่าแบบหาคอนเทนต์มาเสนอเราแล้วก็แบบช่วยเตรียมของอะไรอย่างนี้แต่พอหลังๆมาน้องก็โอเคเริ่มรู้แบบเริ่มแบบบางอย่างแบบไม่ต้องบอกน้องก็ทำได้จริงๆคือน้องก็เก่ง
เก่งเท่ามึงวะ
น้อยกว่าหนูนิด
มีความในใจพูดกับแบบนี้ไหมครับหัวหน้าพวกเองอ่ะ
มีความในใจไหมหรอ
ทำเป็น
ในสองคนเราสองคนอ่ะ
ก็ไม่มีนะ
เฮ้ยให้น้องพูด
อ๋อ
ให้น้องพูดมึงไม่เกี่ยว
พี่แนนเหรอพี่แนนแบบไม่ดุเนาะไม่ดุ
ไม่ดู
จริงๆไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่แนนอ่ะโดนดุ เพราะว่าแบบ
เพิ่งรู้วันนี้เลย
ใช่เพราะว่าพี่แนน
ก็น้องบอกกูอ่ะเนี่ยพี่หนูไม่รู้จะทำอะไรอ่ะหนูนอนแม่งเลยบอก
ดีใจที่ได้มาเป็นเด็กฝึกงาน
อ่ะสเต็ปมา
ไอ้ก็รู้สึกว่าแบบพี่แนนอะสอนงานดีแบบว่า
หรอ
ไม่ช่วงแรกๆเราอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันง่ายแต่หลังๆแบบพอเราเริ่มคุยกันเริ่มปรับจูนกันได้เงี้ยมันก็แบบเข้ากันได้แล้วก็แบบมีแล้วก็จะถามพี่แนนถามพี่เต้ยถามพี่เป็ดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ถามไอ้แนนได้คำตอบป่ะ
ได้ได้
หรอ
พูดไปน้องพูดไป
หรอ
ได้จริง
พูดไป
เหมือนกูเป๊ะเลยอ่ะ โอเคเนี่ยจบของนั้นขอบคุณน้องแนนนะครับแล้วก็นี่เนื่องจากวันนี้เป็นสุดท้ายพวกเราพี่เลยมีรางวัลให้แต่ถ้าเกิดจะให้แบบธรรมดามันดูง่ายไปมันดูแบบก๊อกก๋อยแบบมาลองป้องแป้งอะอยู่ดีจะให้เลยมันง่ายนี่พี่เลยจัดนี่มาให้วงล้อสุ่มของรางวัลมหาสนุกหรรษา Special 2022 Limited Edition รอบนึงไม่จำไม่ได้ ซึ่งในวงล้อนี้ครับก็จะมีของรางวัลมากมายอย่างเช่นอันแรกนาฬิกาเจ้าหญิงต่อมาเป็นของที่พวกเราชอบกัน
แบ
ตุ๊กตา Care Bear ทุกคนอยากได้นะครับต่อไปเป็นของรางวัลที่มีค่ามากได้ถ่ายรูปคู่กับ CEO นั่นก็คือพี่ นี่คือของที่มีค่าที่สุดไหนมีใครอยากถ่ายไหมครับ
อยากถ่าย อยากถ่ายพี่เลือกเลยถ่ายรูปคู่กับ CEO
โคตรปลอมเลย <laughs> ต่อไปของเฟี้ยวสุด Apple Watch ต่อมาไม่แพ้กันช้างดาวก็คือวันนี้ได้อันไหนออกซื้อกับพี่เลย
โอ้
พี่ให้เลยบอกกันนะครับนี่เป็นสิทธิ์เฉพาะเด็กฝึกงานที่ฝึกที่นี่เท่านั้นเชิญเลยครับอยากได้เลยครับเฮ้ยนี่ดิ
อันนี้ด้วยอันนี้ก็อยากได้อยากได้ลำโพงอันนี้เลย
เอางี้แถมให้
แถมให้
แถมลายเซ็น รูปถ่ายพร้อมลายเซ็นพี่
โอ้ limited edition
อยากได้ไหม
อยากได้แล้ว
งั้นเอาไปเลยไม่ต้องหมุนได้ไหม หมุนอะไรนะ
เอา
เอาให้เลย
ขอบคุณ ขอบคุณกันแล้ว
เอาโอเคให้หมุนก็ได้โอเคนะพร้อมนะครับ3 2 1ไปเลยนะครับไป โอ้ดูนะครับ
ฮะ
โอ้ทุกคน น้องเชอเต็มนะครับได้นี่นะครับเป็นรองเท้าช้างดาวสีฟ้าโอเคขอเชิญนะครับพอนะครับ
เอาเลยครับ มอบต่อเลยครับ
นี่คือรองเท้าช้างดาวรุ่น Limited Edition ไนโก้กับไนก้านะครับแล้วก็มีแบรนด์อยู่นะครับยินดีด้วยครับนั่งเลยครับนั่งหมดแล้วครับ
แค่นี้เลยเหรอ แค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้ครับ
อีกรอบไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับ ต่อไปเป็นของน้องมิวนะครับอยากได้อะไรครับ
และอันนี้
อันนี้ดิน้อง
ถ่ายรูปคู่ limited เลยนะ limited
อัน นี้ดิน้อง
อันนี้ก็ได้
อันนี้เอาถ่ายรูปพวกพี่
โหมันอยู่ไม่เป็นแล้วนี่เป็นหนูหนูเรื่องนี้เลยเป็ด
ไอเนี้ยอยู่เป็นมันต้องอย่างนี้น้อง
ไอ้คุณไม่ค่อยไปเอาทีหลัง
โอเคเหมือนเดิมนะครับได้รอบเดียวไม่มีหมุนใหม่โอเคครับพร้อมแล้ว3 2 1ไปครับโอ้ย บราโว และในที่สุดครับทุกคน รางวัลใหญ่ก็ออกแล้วดูสีหน้าแห่งความดียินดีครับสีหน้าแห่งความสุขได้ถ่ายรูปคู่กับ CEO นั่นคือผมอ่ะนี่เลยเดี๋ยวไปคัดเอา
พร้อมลายเซ็น
ต่อเลยเลยต่อเลยครับ
หนึ่งสองสาม
1 2 3ทำท่านี้ด้วย
ไม่ทำได้เออ
1 2 3คนแม่งคอมเมนต์เยอะพี่เป็ดทำไมถ่ายรูปต้องอ้าปากวะ ก็มันว้ามันโห ไงเอาโทรศัพท์ได้เนี่ยจะเบเชียลเลยนะ
โอ้โห
ไม่ที่อื่นไม่ได้นะครับนี่คือรางวัลใหญ่ไม่ได้ก็เราได้รองเท้าไปแล้วโอเคครับได้ถ่ายรูปด้วยกันนะครับ
ถ่ายด้วย ถ่ายด้วยดิ
เอาเป็นวิดีโอด้วย
ได้น้อง ยินดีกับน้องมิวด้วยครับโอ้ สั่นชิบหายไม่เห็นหน้าเลย ต่อไปนะครับอันนี้เป็นของแถมเป็นลายเซ็น
อะไรสิ
อ๋อเป็นที่มือเลย
มือเลยมือเลย
โอ้โห
อุ้ย limited จริงเลยปะ
เอาเลย
เป็นพี่พี่ไม่ล้างมือแล้วเหรอมิว
มีว่าอาบน้ำเลยนะ
หัวใจให้ด้วย
โอ้
นี่ครับเป็นลายเซ็น limited edition
แม่หนูได้ลายเซ็นที่เป็นแล้ว
ว่าแต่ล้างออกวะ โอเคของขวัญพี่จบไปแล้วออกไปเลย
แค่นี้เหรอ
อะไรนะ มีอีกน้องพี่รู้ว่าไม่พอใจหรอกอ่ะยืนเลยยืนเลยครับต่อไปจะเป็นของขวัญจากทีมงานทุกคนเป็นของขวัญที่ทุกคนแบบเตรียมให้น้องเชอแตมกับน้องมิวโดยเฉพาะมิ
อย่าร้องไห้
อย่าร้องไห้นะขออย่างนึงอย่าร้องไห้นะ
เฮ้ย
อ่ะ
อย่าร้องแล้ว
จับเลยครับคนนึงจับนี่ครับ
พร้อมค่ะพร้อมพร้อม
นะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับ3 2 1เปิดได้เลยครับ
ว้าว
อะไรอ่ะ
โอ้ยข้าวหัวมาแล้วแหละ
ของขวัญ
โอ้
ไหนอ่ะเนี่ย
นี่ไง
อ๋อที่น้องแอร์ตกใจบ่อยๆอะเหรอ
นี่ไงของขวัญ
เนี่ยของขวัญ
ของขวัญนะครับไหนไอ้
อะไรอ่ะ
ของขวัญน่ะ
วันไหนมีที่ไหนอ่ะ
ไม่มีหรอ มี แต่น้องไม่โอ้แล้ว
ยาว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 
หยอกอันนี้หยอก เป็นของขวัญพิเศษปิดตาปิดตาก่อนนี่คือจัดเตรียมตั้งแต่เช้านะครับน้องไม่ได้รู้
ไม่รู้
โอเคปิดตาได้เลยครับ
อุ้ย
นี่อันนี้ของน้องมิวนะครับอันนี้ของน้องเชอแตมปิกาเชออันนี้ของน้องมิวนะครับอย่างนี้ฉันน้องมิวนี่อ่ะ
เฮ้ย
เขาเรียกว่าอะไรวะ
คำอวยพร
คำอวยพร
เฮ้ย
ก็คือในเนี้ยจะเป็นคำอวยพรของพวกพี่ๆทุกคนที่เขียนให้เราแล้วใครเข้ามาอย่างนี้น้องเขาจะอ่านไง ลองดูก่อนลองดูก่อนนี่มีของทุกคนนะครับแต่ไม่มีของพี่
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามีของแอร์บ้างของแอร์แล้วของแอร์ของแอร์นี่ดิ
ของแอร์เป็นของพิเศษ
อ่ะ
หลับตาก่อน
ตาตาตาครับอันนี้จะเป็นของขวัญจากน้องแอร์นะครับ นี่นะครับ
แอร์ทำเองเลยนะ
โอเคลืมตาได้เลยครับ
นี่
นี่ครับ
เขียนชื่อให้ด้วย
300 บาทแอร์ไปซื้อมาจะรู้จัก
ไม่ใช่วาดเองไงวาดเอง
อันนี้เป็นของน้องแอร์ส่วนนี้เป็นของพี่ๆทีมงานแต่ไม่มีของพี่เพราะของพี่ต้องหลับตาก่อนของพี่พิเศษของพี่หลับตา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 
ไปแล้วเหรอ
จับได้เหรอคนเดียวงูอะ
ได้
เฮ้ย
เดี๋ยวน้องกลัวเปล่าไม่เอางู
ไม่เอา
อ่ะนั่งลงครับนั่งลงก่อนนั่งเลยนั่งขัดสมาธิเลยนั่งขัดสมาธิเลยโอเค
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมีถุงด้วย
อ่ะเปิดตาได้เลยครับและนี่ก็คือของขวัญที่พี่ให้พวกเราสองคน พี่ให้เลยครับให้เลยแต่ข้างในเป็นอะไรไม่บอกนะ
ดูก่อนเปิดก่อน
ให้เลยครับ
เฮ้ย
เหมือนกันรุ่นเดียวกัน
เฮ้ย จะร้องไห้ดิ
บอกแล้วมึงอย่าไปให้ตังค์น้องไอ้นี่นะน้องมีความสุข
ไม่ต้องตาไหลอะ
ไม่บอกก่อนว่าพี่คิดนานมากเลยซื้ออะไรให้เราเพราะว่าตอน
น้ำตาไหลจริง
เฮ้ยอย่าร้องดิอย่าร้องดิอย่าร้อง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 
เฮ้ยอย่าบิ้วดิ
มันน้ำตาไหลจริงเลย
เฮ้ยอย่าบิ้ว
อย่าร้องอย่าร้องฟังพี่ก่อนคือตอนแรกอ่ะพี่คิดนานมากเฮ้ยฟังพี่ดิ อย่าร้องอย่าร้อง เดี๋ยวพี่ทำงานอีก คือตอนแรกอ่ะพี่คิดนานมากว่าจะให้อะไรดีพยายามหาอะไรที่แบบให้พวกเราเนี่ยเอาไปใช้ต่อได้ในอนาคตคือตอนแรกอ่ะคิดว่าจะให้ iPad แต่ว่าเราสองคนมีแล้ว มีแล้วไม่พอรุ่นดีกว่าที่กูใช้ด้วยผมเลยไม่ได้ซื้อแล้วก็คิดมาเฮ้ยหรือเมาส์ปากกาดีต่อมาดูว่าจะซื้อเคสที่แบบไว้พิมพ์เพราะทุกวันเนี้ยน้องเขาใช้ iPad แล้วก็มีปากกาสองคนแล้ว
ใช่
มันก็เอาปากกานั้นมาเขียนมาผมอ่านไม่ออกมันเขียนอะไรไม่รู้คือมันอ่านไม่ออกมันเป็นลายมือจริงไงก็เลยคิดว่าจะซื้อเคสแล้วคิดไปคิดมาแบบเอ้ยเคสมันจะดีไหมก็มาลองดูเฮ้ยหรือว่า Apple Watch ดีแบบ Apple นี่คือเพื่อสุขภาพถือว่าเป็นคำอวยพรของพี่ให้แบบเราจบไปแล้วสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงดี
ใช่
เฮ้ยไม่ต้องร้องขายเสร็จคืนพี่ด้วย ของใหม่นะครับของใหม่อันนี้บอกก่อนนะทุกคนคือผมไม่ได้ให้มั่วซั่วนะคือคุณต้องทำงานให้ผมเห็นก่อนนะครับเอาง่ายๆมาตอนแรกไม่เก่งไม่เป็นไรแต่แบบต้องพัฒนาถ้าให้ผมเห็นความพัฒนาเราก็ถึงให้แบบเขาเรียกว่าอะไรวะถึงให้อ่ะไม่ได้กูให้มั่วซั่วไม่ได้แบบกะมาฝึกแบบมั่วซั่วนี่ก็ไม่ได้นะทุกคนนะครับ ไม่ได้ทุกคนบอกก่อนไม่ได้ทุกคนนะครับอันนี้คือผมเห็นความแบบพัฒนาของน้องเขา
ผมว่า
อะไรนะไอ้คนนั้นยังไม่จบ
ไม่จบ
อะไรนะ
ของหนูอ่ะ
ของมึงจะทำงานที่ต่อ
โอเค
เขียนเงินเดี๋ยวมันไปขาย
ใต้หรือข้างใต้
เขียนที่กล่องพอมั้งเสียดายเสียดาย
เสียดายอะไรน้องเขาชอบ
เขียนที่กล่องพอ
เขียนที่สาย
ไม่เวลาเหงื่อออกมัน
ก็ของขวัญกูจะให้น้องเขาอ่ะ
ลอก เสียดายอ่ะ
ของขวัญกูจะให้น้องเขากูผิดหรอ
เขียนที่กล่องพอ
เอาเขียนที่กล่องก็ได้นี่ครับ Ananped ห้ามขาย โอเคนี่ของน้องมิวนะครับอันนี้ของน้องมิวนะเขียนก่อนมิว MIL มิวกี้มิวกี้เวป่ะ
ยูเว ยูกิเว
มิวกี้เวโอเคอันนี้มิวกี้เวนะครับ
ชื่อตอนมาอยู่ช่องอะไร
Ananped นะครับหัวใจให้ด้วยแล้วก็ห้ามขาย แล้วก็นี่ของน้องเชอแตมโอเคนี่ของน้องเชอแตมนะครับ
เราห้าซ้าย
ไงอ่ะ
ถ้ามันมีความสุขจะได้ Apple Watch วะเพราะอะไรวะ Apple Watch มันดีไงวะ
อ้าวก็แบบมันไว้สำหรับคนชอบออกกำลังกายน้องก็จะได้ตรงต่อเวลา
น้องตรงอยู่แล้วมึงอะตรงมึงอะควรได้
ดีนะที่กูไม่ได้
ใส่ได้ไหมครับ
เปลี่ยนเปรียวรองเท้าแตะ
เอาเท้าแตะไหม
อยู่ไหนคะใส่ยังไงอะติดไปก่อนแล้วกันนะ
จะถามพี่เป็นเก็บกล่องกันดีนะครับเก็บกล่องกันดีนะครับก็ขออวยพรนะครับเอาไปเอาไปดูเวลาแล้วก็แบบเผื่ออนาคตจะได้แบบไปทำงานจะได้ไม่สายจะได้ไม่เหมือนคนแถวนี้เข้างานอ่ะตรงต่อเวลาไอ้พวกมันมีเรื่องนี้เรื่องสุขภาพก็เผื่อเราออกกำลังกายอะไรเงี้ยพอกินเยอะอยากให้ออกกำลังกายมั่งแล้วก็ขอให้เราแบบอวยพรไงว่าไม่เคยอวยพรเลย
อวยพรให้น้องหน่อย
โอเคเอาอวยพรนะครับก็ขอให้น้องมิวน้องเชอแตมนะครับประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับขอให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับเจออุปสรรคก็ขอให้ผ่านอุปสรรคไปได้ตลอดนะครับร่ำรวยมั่งมีนะครับแต่ว่าอย่ารวยมากกว่าพี่นะครับแต่ถ้ามากกว่าพี่ก็อย่าลืมพี่นะครับผมทุกคนก็ขอให้เจริญแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับผมทุกคน เก็บดีๆครับเก็บดีๆครับ บอกก่อนนะบ้านนี้โจรเยอะนะเก็บดีๆหายนะโอเคครับทุกคนก็ในคลิปนี้ก็เท่านี้พอแล้วนะครับหลังจากนี้ก็คงอย่างที่บอกนี่ก็เป็นคลิปสุดท้ายของน้องเขาแล้วก็คงไม่ได้เห็นน้องเขาแล้วนะครับพี่ก็เดี๋ยวดูห่างๆแล้วกันว่าแบบอนาคตเราเป็นอะไรนะครับแล้วก็อย่าไปรับพวกใต้คอมเมนต์พนงพนันอะไรไม่ดีนะครับอย่าไปไม่ดีนะโอเคนะครับก็ฝากให้กำลังใจน้องเชอแตมกับน้องมิ้วในอนาคตด้วยครับผมทุกคนก็สุดท้ายนี้ไม่ต้องมาเจอเราสักแค่ไหนที่เราต้องแพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบายครับ
ได้